สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะมารัตน์ครับผม
ผมนายสรายุภาศิลักษ์ครับผม
อ่าวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง การทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ มีด้วยกันหลายวิธี แต่เราจะยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยครับผม
เอาอะไรบ้างอะเพื่อน
อ่าอันแรกเลยมีเอ้ยเอออันแรกวิดพื้น
<laughs> ถูนิ้วหน่อยเพื่อน
ซิทอัพอ่าแล้วก็ วิ่ง
เอก
ดึงข้ออ่าดึงข้อ
หมดแล้วหมดแล้ว
มีมันสี่อย่างนะครับ ไปชมกัน ว้าว
เดี๋ยวเราจะไปดูการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ ไปดูเลยครับ
ครับผม
โอ้จงงงครับขอขอบคุณ
เมื่อกี้นะครับ เป็นการวิดพื้นครับผมไปดูกันต่อไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ ดึงข้อครับผมไปดูกันต่อไปกันเลย เมื่อกี้นะครับ วิ่งครับ ไปดูต่อไปกันเลย
สี่ ห้า หก
นี่นะครับก็เป็นการซิทอัพครับผม
เจ็ด แปด
เป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายอีกแบบหนึ่งครับ
เก้า สิบ
น่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ตะกี้นี้เนี่ย
เมื่อไหร่ครับเพื่อน
เมื่อเมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยเออ
อ๋อครับโอเคครับ
เป็นการเอ่อ ทดสอบสมรรถภาพทางกาย ที่เราได้ยกตัวอย่างมาเออ
มีกี่อย่างครับเพื่อนมีกี่อย่างเพื่อน
ดูเลย มีกี่อย่างว่ามี มีวิดพื้นมีซิทอัพ ดึงข้อมีวิ่ง
แค่นี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลย
อ่าโอเค
เออแม่ง อย่างอย่างนี้ เออแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักยิ้มก็ตกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อน
เอาดิเขินนั่นเนี่ยเขินนั่นเนี่ย
เอายัง เอายัง
เออ
เอายัง
เออ
อ่ะ
เออ
สาม
อ่ะ
สี่
อ่ะเออ
ห้าหกเจ็ด
เอออ่ะ
เออ
พอว่าแต่
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่
อะไรวะ วิ่งอ๋อเมื่อกี้วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง หมดยังวะ
ก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่ง
คงหมดหน้าที่ของเราแล้วครับเอ่อพวกเราขอลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับ
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาก็ยังไม่เคย